อำเภอขุนหาญ ดินแดนทุเรียนภูเขาไฟ ทุ่งกระบาลกระใบตระการตา มากมีน้ำตกล้ำค่า ลือชาหลวงพ่อตาตน วัดล้านขวดงามล้น ลือเรื่องเมืองคนดี อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นอำเภอชายแดน ทิศใต้ติดกับประเทศกัมพูชา โดยมีภูเขาตามเทือกเขาพนมดงรัก เป็นแนวเขตกั้นตามธรรมชาติ มีระยะทางห่างจากจังหวัดศรีสะเกษ 60 กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งหมด 772 ตารางกิโลเมตร ทิศเหนือติดกับอำเภอไพรบึง ทิศใต้ติดกับประเทศสาธารณรัฐกัมพูชา ทิศตะวันออกติดกับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ ทิศตะวันตกติดกับเขตอำเภอภูสิงห์และอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ แบ่งการปกครองออกเป็น 12 ตำบล 145 หมู่บ้าน 21,595 หลังคาเรือน มีประชากรทั้งสิ้น 107,513 คน โรงพยาบาลขุนหาญเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 90 เตียง มีศักยภาพระดับ F1 ภายใต้การนำของแพทย์หญิงรัชดาพรรุณเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลขุนหาญ ได้กำหนดทิศทางของโรงพยาบาลว่า
โรงพยาบาลขุนหาญน่าอยู่ บริการดี มีคุณภาพ ชุมชนมีส่วนร่วมและไว้วางใจ ผู้ให้บริการสุขภาพดี มีความสุข
ภายใต้ทิศทางที่กำหนด จึงได้กำหนดภารกิจของแพทย์แผนไทยให้เข้ามาอยู่ในยุทธศาสตร์หลักของโรงพยาบาล โดยมุ่งเน้นให้มีการดูแลแบบบูรณาการ ผสมผสานกับการแพทย์แผนไทยปัจจุบันทั้งด้านการรักษา ฟื้นฟู ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ภายใต้คณะทำงานทีมนำระบบดูแลผู้ป่วย เพื่อความปลอดภัยของผู้รับบริการและได้มาตรฐานตามเกณฑ์
โรงพยาบาลขุนหาญได้มีการวางยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนการพัฒนาโรงพยาบาลแพทย์แผนไทย โดยมุ่งเน้นให้มีการดูแลแบบบูรณาการผสมผสาน การแพทย์แผนปัจจุบัน การแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ให้ประชาชนสามารถดูแลตนเอง ครอบครัว ชุมชน โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างง่ายได้เบื้องต้น ภายใต้มาตรฐานและความไว้วางใจของชุมชน ในด้านของการพัฒนาคน เราได้มีเครือข่ายทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และแกนนำชุมชน ครอบคลุมทุกพื้นที่ เป็นศูนย์ฝึกอบรมการแพทย์แผนไทยของจังหวัด และเขตตรวจราชการ มีเครือข่ายหมอพื้นบ้านร่วมเรียนรู้และพัฒนาตำรับยา อาทิเช่นยาพอกเข่า
การให้บริการคลินิกแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเป็นแบบ One Stop Service โดยมีระบบ consult กับแพทย์แผนปัจจุบัน ผ่านห้องตรวจเวชกรรมไทยใน OPD คู่ขนาน มีการใช้ยาแผนไทยเป็น First Line Drug ในการรักษา และใช้ยาต้มปรุงเฉพาะราย จัดตั้งคลินิกเฉพาะโรคของแพทย์แผนไทย และคลินิกพิเศษแบบบูรณาการ ภายใต้การกำกับดูแลของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวและเภสัชกร คลินิก DM CKD แพทย์แผนไทยเข้าไปร่วมในการส่งเสริมสุขภาพผู้ป่วย และการใช้ยาพอกลดปวด เพื่อลดการใช้ยาเอนเซดหรือใช้การฝังเข็มลดปวดแทนการใช้ยา
ค่ะศาสตร์ของแพทย์แผนไทยนะคะที่เข้ามามีส่วนร่วมในส่วนของงาน NCD ของเรานะคะก็ในผู้ป่วยเบาหวานความดันนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานนะคะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะเสี่ยงนะคะของการเส้นเลือดอุดตันส่วนปลายนะคะโดยเฉพาะอาการชานะคะแล้วก็การเกิดแผลที่เท้าเมื่อเรามีศาสตร์การแพทย์แผนไทยเข้ามาในคลินิกของเรานะคะ ผู้ป่วยนะคะมีการลดอาการชานะคะแล้วก็เกิดความพึงพอใจนะคะผู้ป่วยเบาหวานนี้เรียกร้องในการแช่เท้าทุกครั้งที่มาในคลินิกเลยค่ะ
IPD ในส่วนของการร่วมดูแลผู้ป่วยใน กำหนดกลุ่มโรคและอาการ มี CPG รายโรค เชื่อมโยงการวินิจฉัยและแนวทางการดูแลร่วมกับแพทย์แผนปัจจุบัน มีการราวเคสร่วมกัน ใช้ยาแผนไทยร่วมรักษาผู้ป่วยตามอาการ ใช้หัตถการการพอกยาแทนการใช้ยากิน มีโปรแกรมดูแลแม่และเด็กตั้งแต่หญิงตั้งครรภ์ในโรงเรียนพ่อแม่ จนถึงการดูแลหลังคลอดทุกรายโดยการใช้ยาต้มบำรุงน้ำนมแทนยาแผนปัจจุบัน และฟื้นฟูด้วยการทับหม้อเกลือ
ค่ะ เมื่อหญิงตั้งครรภ์ทุกรายคลอดแล้วนะคะ เราจะมีการสั่งยาให้คนไข้ก็คือเป็นยาชาชงขิงค่ะ ให้ทุกราย และหลังจากนั้นเมื่อย้ายคนไข้ไปที่ตึกหลังคลอดแล้ว จะมีแพทย์แผนไทยมาช่วยดูแลต่อ ไม่ว่าจะเป็นการนำยาสมุนไพรบำรุงน้ำนมมาให้ หรือการรับ consult รับดูแลในเรื่องของเต้านมคาร์ดมาช่วยดูแลบีบนวดกระตุ้นน้ำนม แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยแพทย์แผนไทยเองเนี่ยจะดูแลหลังคลอดมีการทับหม้อเกลือให้อีกทีหนึ่งอีก 5 วันค่ะ เขาจะมีการนัดตรวจติดตามของแพทย์แผนไทยอีกทีค่ะ
ในชุมชนจัดบริการหน่วยบริการเคลื่อนที่ในชุมชน เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการ มีการสร้างเครือข่ายชมรมนวดแผนไทยให้กับรพสต.และ caregiver เพื่อร่วมทำงานในชุมชน ช่วยฟื้นฟูผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ร่วมปั่นปันรักเยี่ยมผู้ป่วยร่วมกับพชอ.
มีการบูรณาการกับหมอพื้นบ้านในการใช้สมุนไพรท้องถิ่นและนวัตกรรมพื้นบ้านดูแลส่งเสริมตนเองเบื้องต้นในชุมชน
ขุนหาญนะคะเรามีเอกลักษณ์ในการดูแลผู้ป่วยของเราก็คือในเรื่องของการปรุงยาเฉพาะรายซึ่งเรามองว่าเป็นทฤษฎีของการรักษาของทางการแพทย์แผนไทยที่เราพยายามคงไว้นะคะไม่ให้มันสูญหายไปโดยการที่เราเอามาปรับใช้ในกลุ่มที่ โรคเรื้อรังที่มีการรักษาโดยการรักษามานานและกินยามานานแล้วไม่หายอย่างเช่นโรคสะเก็ดเงินเราก็ได้เอามาทำแนวทางในการรักษาซึ่งเราจะเริ่มตั้งแต่การปรับธาตุก่อนพอปรับธาตุเสร็จเราก็ตั้งยาเฉพาะรายให้คนไข้ผลก็คือคนไข้มีอาการดีขึ้นจากคนไข้ที่ไม่กล้าออกจากบ้านอยู่ในชุมชน เราต้องเอายาไปให้เขากินในชุมชนในที่บ้านพอเขาดีขึ้นเขากล้าออกมาหาหมอมาโรงพยาบาลอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราภาคภูมิใจส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราพยายามเอาองค์ความรู้ของหมอพื้นบ้านในท้องถิ่นเนี่ยเข้ามาบูรณาการร่วมกับการรักษาของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำรับยาหรืออุปกรณ์ในการออกกำลังกายต่างๆโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงก็จะมีที่เราเอามาใช้ร่วมในการดูแลรักษาผู้ป่วยก็จะมีชักรอกมียางยืดนะคะซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่ได้ใช้แค่เราในโรงพยาบาลเราให้เครือข่ายที่เป็น CG ที่ดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ในชุมชนเนี่ยใช้ร่วมกับเราโดยเรามีการพัฒนาศักยภาพเขาให้สามารถใช้ได้แล้วก็ปลอดภัย
นวัตกรรมเด่นผลงานเด่นคลินิกผู้สูงอายุครบวงจร นวัตกรรมที่เป็นผลลัพธ์เชิงประจักษ์ของโรงพยาบาลขุนหาญก็คือ การดูแลผู้สูงอายุแบบครบวงจรที่มีการบูรณาการระหว่างแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันอย่างลงตัว ทั้งในด้านการรักษาฟื้นฟูและการส่งเสริมป้องกัน โดยแพทย์แผนไทยเข้าไปมีส่วนร่วมตั้งแต่การคัดกรองผู้สูงอายุในชุมชน หลังจากคัดกรองผู้สูงอายุกลุ่มข้อเข่าเสื่อมส่งเข้ารับการรักษาในคลินิกข้อเข่าเสื่อมที่กลุ่มงานแพทย์แผนไทยโดยการพอกเข่าซึ่งเป็นยาพอกเข่าสูตรของโรงพยาบาลขุนหาญที่พัฒนาจากตำรับของหมอพื้นบ้านผ่านการศึกษาวิจัยทั้งในคลินิกของเราเองและวิจัยร่วมกับกรมการแพทย์แผนไทยในจังหวัดเพื่อผลักดันเข้าเป็นยาในบัญชีหลักแห่งชาติ
1 เม็ดแต่ตัวนี้ให้กินหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็น2 เวลา
มีคลินิกผู้สูงอายุ เป็นช่องทางในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ
นะคะซองใหญ่ให้กินเช้าเย็น
ทั้งกลุ่มป่วยและกลุ่มนัดมาตรวจสุขภาพเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการให้กับผู้สูงอายุ
จ้ากินเทละเม็ด
ในผู้สูงอายุกลุ่มป่วยโรคเรื้อรังเบาหวานความดันโลหิตสูงไตเสื่อมที่มีอาการปวดแพทย์จะส่งให้แพทย์แผนไทยดูแลแทนการใช้ยาเอนเซด และส่งเสริมสุขภาพด้วยการแช่มือแช่เท้า กลุ่มสุขภาพดี เรามีการดูแลส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในชุมชน โรงเรียนผู้สูงอายุด้วยการออกกำลังกาย ตอนนี้เราต่อยอดเรียนรู้ในกลุ่มสมองเสื่อม โดยกระบวนการเรียนรู้และการทำกิจกรรมเพื่อฟื้นฟูความจำและการเคลื่อนไหว ในอนาคตเราจะเปิดคลินิกดีเมนเทีย จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในระยะเวลา 20 ปี โรงพยาบาลขุนหาญได้รับการคัดเลือกให้ดำเนินการนำร่องในหลายๆโครงการของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก อาทิเช่น ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลการแพทย์แผนไทย Best Practice การดูแลผู้สูงอายุข้อเข่าเสื่อมด้วยยาพอก ต้นแบบการดูแลผู้สูงอายุภาวะสมองเสื่อม และได้เผยแพร่องค์ความรู้ ขยายผลให้กับแพทย์แผนไทยทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศ นอกจากงานบริการแล้ว โรงพยาบาลขุนหาญยังมีภารกิจเป็นศูนย์เรียนรู้และพัฒนากำลังคนด้านการแพทย์แผนไทยของจังหวัด โดยผ่านการประเมินรับรองมาตรฐานจากกรมสนับสนุนบริการและกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมด้านการแพทย์แผนไทยเขตสุขภาพที่ 10 แหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพแพทย์แผนไทย แหล่งเพิ่มพูนทักษะวิชาชีพแพทย์แผนไทย
ภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนในการสืบทอดองค์ความรู้ของพ่อหมอพื้นบ้านในอำเภอขุนหาญแล้วนำมารวบรวมองค์ความรู้มาทำเป็นงานวิจัยจนได้รับการยอมรับแล้วนำเอายาพอกเข่ามาใช้ในโรงพยาบาลและที่สำคัญกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้เห็นความสำคัญของยาพอกเข่าสูตรของโรงพยาบาลขุนหาญได้เชิญให้เราได้ไปเป็นวิทยากรในการสอนเรื่องของยาพอกเข่าให้กับแพทย์แผนไทยทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศและสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือได้รับรางวัลนวัตกรรมแพทย์แผนไทยยุค 4.0 ในเรื่องของยาพอกเข่าการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมในผู้สูงอายุและเรายังได้ทำงานวิจัยร่วมกับกรมการแพทย์แผนไทยในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ยาสมุนไพรพอกเข่าเพื่อนำเสนอเข้าบัญชียาหลักแห่งชาตินอกจากเรื่องของยาพอกเข่าแล้วเรายังพัฒนานวัตกรรมที่ดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะหลงลืมชื่อกล่องนวัตกรรมดูแลผู้สูงอายุสดใสห่างไกลสมองเสื่อมอันนี้ก็อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรา
แต่หากรางวัลต่างๆไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด สิ่งที่อยากเห็นคือประชาชนมีสุขภาพดี มีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการดูแลสุขภาพเบื้องต้น ถึงแม้เทคโนโลยีจะก้าวไปไกล แต่ภูมิปัญญาไทยไม่เคยล้าสมัย ถ้าคนไทยมีความศรัทธาและเชื่อมั่นในการรักษาด้วยภูมิปัญญาไทย นี่คืออัตลักษณ์ของคนไทย ให้คงอยู่คู่ลูกหลานคนไทย สืบทอดอย่างยั่งยืน